สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คิดรอบครอบครัว รายการที่นำเสนอทุกปัญหาของครอบครัว พร้อมทางเลือกในการแก้ไข เพราะในความมืดยังคงมีแสงสว่าง กับผมวีรชัย กาญจนทิติวร ก่อนหน้านี้เราได้พูดคุยกับตัวแทนเด็กติดเกม และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการและพฤติกรรมเด็กและวัยรุ่น ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันมากขึ้น ถึงสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เด็กติดเกม ปัญหาที่เกิดขึ้นตามมา พร้อมทางออกที่ทุกคนในสังคมและในครอบครัว ควรจะร่วมมือกันค้นหา กลับมาพบกับคำตอบของปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้ในคิดรอบครอบครัวอีกสักครู่เดียวครับ
ตอนนั้นไม่คิดอะไรเลย
มีมีมีแบบว่าพอหงุดหงิดไม่ชนะแล้วมีไปใช้ความรุนแรงกับคนอื่นไหมมีอะไรยังไงไหม
ไม่เคยครับ ไม่เคยเลยครับผมเคยผมเคยอ่านข่าวเกี่ยวกับว่า
ไม่เคย
คือทะเลาะกันจนจนฆ่ากันโดยเพียงแค่ item แค่หมวกใบเดียวอะหมวกในเกมใบเดียวอะก็ฆ่ากันแล้ว
อืม
แต่ถามว่ามันเกิดขึ้นบ่อยไหมมันก็ไม่ใช่ มันเป็นมันเป็นเรื่องของเอ่อที่ผมได้ข่าวมันเป็นเรื่องของการทะเลาะกันด้วยปกติ
ครับ
เพราะว่าคน
เวลาเวลาเวลาได้ยินข่าวแบบเนี้ยออกมาบ่อยๆอืม
รู้สึกแย่ครับ เพราะว่า
เพราะอะไร
เพราะว่าทั้ง
เพราะเรารู้สึกว่าเกมมันดีอยู่แล้วอย่าไปโทษเกมมันเลยอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าเอ่ออย่างพวกผมเนี่ยเป็นคนเล่นเกมแล้วก็พยายามที่จะต้องการให้ภาครัฐเนี่ยมาสนับสนุน
อืม
เหมือนกับที่สนับสนุนกีฬาโอลิมปิกไม่ว่าจะเป็นมวยหรือว่าจะเป็นฟุตบอล
อืม
เอ่อคนในวงการ E-Sport เนี่ยครับได้แชมป์ระดับโลกเนี่ยมา สี่ห้า เกมนะครับ
ครับ
คือระดับโลกเลยนะครับคือเก่งที่สุดในโลกครับ
อืม อืม
แต่ว่าแล้วเราก็พาเอ่อประเทศไทยเนี่ยให้โด่งดังแล้วก็เอาธงไทยอะไปโบกสะบัดที่ต่างประเทศมาตั้งเยอะตั้งแยะแต่ว่าก็ไม่มีใครเห็นคุณค่าของพวกเรา
อืม อืม อืม
ไม่มีใครเอ่อมาคอยสนับสนุนแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเราสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศทั้งที่เราก็ทำแล้วเราก็ลงทุนลงแรงไปกับมันค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม อันนี้คือในฐานะที่เป็นนักกีฬา E-sport แล้วถูกไหม
นักกีฬา E-sport ครับ
อืมเดี๋ยวขออนุญาตถามกลับมาคุณหมอ
ครับ
คือผู้ใหญ่อะอาจจะเติบโตมา
ครับ
คืออย่างรุ่นผมขึ้นไปเนี่ยน่าจะเติบโตมากับการที่ยังไม่มีเกมหรือเกมออนไลน์ยังไม่เกิด
ครับผม ครับ
นะครับ เพราะงั้นเวลาเกิดมาปุ๊บเนี่ยก็คือยังใครที่มาเล่นเกมก็คือน่าจะต่ำกว่าผมลงมาเนี่ย
ครับ
น่าจะมองว่าเอ้ยดูเป็นการใช้เวลาว่างไม่เป็นประโยชน์
ครับ
เขาก็ไม่ได้มองว่าเอ๊ะเด็กมันเดี๋ยวนี้มันมีมันมีนอกจากเล่นเกมติดเกมแล้วเป็นนักกีฬา E-sport ด้วย
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยมันเลยเป็นปัญหาหรือเปล่าว่าการที่เห็นเด็กเนี่ยหยิบจับอุปกรณ์เกมขึ้นมาปุ๊บผู้ใหญ่ตัดสินแล้ว
ครับ
ว่าคุณคือเด็กเด็กไม่ดีอะ
ไม่ดี
ครับ
เล่นเกมแล้วคุณหมอคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นด้วยไหม
ครับ ครับ ก็มี สอง ส่วนครับส่วนที่
ครับ
หนึ่ง ก็จะมองว่ามันไม่ดี เพราะเนี่ยมันมีช่องว่างระหว่างวัย
อืม
คือใน ในสังคมมันจะมีคนต่างรุ่นต่างวัฒนธรรมกันอยู่ต่าง
ครับ
ครับ
ความรู้สึกแล้วก็ต่างทัศนคติกัน มีครับ มีส่วนหนึ่ง
อืม
ส่วนที่สองเนี่ยพ่อแม่เองสนับสนุน เพราะว่าการที่ลูกเข้าไปเล่นเกมเนี่ยมันก็ไปทำให้เด็กคุ้นเคยกับคอมพิวเตอร์ รู้จักการใช้เทคโนโลยี หลายบ้านบอกว่าดีใจมากเลยลูกใช้คอมพิวเตอร์เป็น
ครับ อืม
อายุแค่ สองสาม ขวบ อุ้ยลูกเก่งมากเลยเล่นเกมได้เขาภูมิใจมากเลยนะครับ ก็มีนะ
อาใช่ครับ
นะ แต่เขาลืมไปว่าการที่ให้ลูกได้มีโอกาสเข้าไปถูกแนะนำให้รู้จักกับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นการที่หมกมุ่นได้มากขึ้น
อืม ครับ
มีทั้งสองส่วนครับ คือส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่ามันไม่ดีเลยอ่ะอย่าไปเล่นเลย แต่บังเอิญมันมาเล่นไปแล้วจะทำยังไงดีนะครับ กับอีกพวกหนึ่งอยากจะให้ลูกได้เข้ามีโอกาสเข้าไปทำ เพราะรู้สึกว่าลูกจะได้เรียนรู้มากขึ้น
อืม
จะมีสองกลุ่มด้วยกัน นี้ทั้งสองกลุ่มเนี่ยพ่อแม่เองจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ แล้วก็มีการตอบสนองต่อพฤติกรรมของลูกอย่างเหมาะสม
อืม
อย่างเช่นเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยมันมากเกินไปถ้าพ่อแม่ไม่ชอบ พ่อแม่จะทำยังไงดี
แต่ว่าการที่ได้ยินข่าวและอันนี้ตามตามตามสถิติก่อนคุณหมอน่าจะพอมีข้อมูล
ครับ ครับ
ที่บอกว่าเล่นเกมติดจนงอมแงมต่างๆแล้วก็ออกไปเป็นอาชญากร
ครับผม
อันนี้จริงๆแล้วเปอร์เซ็นต์มันเยอะไหมครับ
เออ จริงๆมันไม่เยอะ
ครับ
มันไม่เยอะครับ แต่บังเอิญว่าพอมันเป็นแล้วมันรุนแรง
อืม
มันมีปัจจัยหลายปัจจัยครับ อันที่หนึ่งก็คือปัจจัยเกี่ยวกับตัวของคนคนนั้นเอง
ครับ อืม
คนบางคนนี่นะครับ เกมเนี่ย เด็กที่ติดเกมเนี่ย ส่วนหนึ่งเขาพบว่ามันสัมพันธ์กับภาวะทางด้านจิตใจ
อืม
เด็กที่มีความเครียด
ครับ
เขาเรียกเป็นถึงกับโรคความเครียดเลยนะครับโรคเครียด
อืม
เด็กที่มีโรคซึมเศร้า
ครับ
หรือผู้ใหญ่ที่เครียดและซึมเศร้าเนี่ย โอกาสจะติดเกมจะมากขึ้น
อืม
นะครับ ที่คุณวีรชัยถามว่าเล่นแล้วซึมเศร้าไหม เครียดไหมเนี่ยนะ
อืม
คนที่เขาไม่เป็นมาก่อนเนี่ย หรือไม่มีโอกาสจะเป็นเนี่ย โอกาสที่มันจะทำให้เกิดมันก็น้อย
อืม
แต่คนคนที่ไม่มีโอกาสจะเป็นมาก่อน เครียดจังเลยไม่รู้จะทำอะไร เครียดมากไปเล่นเกม มันยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่เลย
อืม
มันกระตุ้นให้เครียดมากขึ้น ซึมเศร้าจังเลยกินก็ไม่ได้ นอนก็ไม่หลับ แฟนก็ทิ้ง
อืม
ใช่ไหม ไปไปเรียนหนังสือ เพื่อนก็ว่ากูไม่หล่อ ไปอันนี้ก็เพื่อนก็ว่าฉันไม่สวย
<laughs>
มันยิ่งเครียด มันยิ่งซึมเศร้าเล่นไปแล้วเกมก็เล่นแพ้อีก
อืม
มันก็ยิ่งซึมเศร้าไปใหญ่เลยมันชวนจะให้ทั้งฆ่าตัวเองแล้วไปฆ่าคนอื่นเห็นไหมครับ
เออ อืม อืม
มันมีพื้นฐานของแต่ละบุคคลอยู่อันที่หนึ่งตัวแต่ละบุคคล
ครับ
อันที่สอง บังเอิญมันมีพื้นฐานอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่อยากทำนะ กลับมาถึงบ้านแม่ด่าทุกวัน
อืม
อืม
แม่ว่าทุกวัน อยากจะฆ่าแม่ แล้วเวลาที่พวกนี้มันมาถึงมันฟุ้งพล่านนี่ครับ มันถึงมีเด็กฆ่าแม่โดยที่ควบคุมตัวเองไม่ได้
อืมๆ
ตอนที่ทำเนี่ยไม่ได้คิดแต่ทำไปเสร็จแล้วถึงคิดถามว่ารู้ไหม
ครับ
รู้ว่าไม่ดี
อืม
แต่ตอนนั้นมันควบคุมตัวเองไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมีปัจจัยที่เป็นสิ่งเร้าอยู่ เพราะฉะนั้นปัจจัยถามว่าพวกนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร อันที่หนึ่งตัวของเขาเอง
อืม
อันที่สองคือสิ่งแวดล้อม
ครับ
มันยุยงแล้วมันก็ส่งเสริมให้เขาทำแบบนั้น
อืม
ครับผม
ก็แสดงว่าก็ไม่มีอะไรที่บอกได้
ถูกต้อง
อยู่เพราะมันเป็นปัญหาพฤติกรรม
ถูกต้องแล้วเราก็บอกไม่ได้
อืม
เราไม่สามารถจะดูโหงวเฮ้งได้ว่าคนนี้เล่นมากๆ เดี๋ยวมันต้องมาฆ่าแม่แน่เลย
อืม <chuckles>
ไม่รู้เนาะ
อา
ไม่รู้ เพราะฉะนั้นถามว่าทำไงดีที่สุด เล่นน้อยที่สุด เป็นดีที่สุด หลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุด
อืม
จะดีที่สุด อันนี้ครับคือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ครอบครัวต้อง ต้องระวัง
อย่างนี้ก็หมายความว่าผู้ใหญ่บางคนที่เอ่อเพราะอะไรแบบเติบโตเต็มที่สมองทำงานเต็มที่
ครับ ครับ
เล่นเกมที่ไม่ได้เล่นเกมฆ่าคนก็มี
มีครับมี
แต่ว่าก็มีพฤติกรรมเป็นอาชญากรก็ได้
ถูกต้อง
แต่ว่าในส่วนของเอกเองก็ไม่ไม่ไม่ได้เคยเข้าไปข้องแวะกับพฤติกรรมแบบนี้
ใช่ครับ
แต่ว่ามีเพื่อนๆไหมที่ที่ ที่เติบโตมาด้วยกันเล่นมาด้วยกัน แล้วมีพฤติกรรมที่ไปทางนี้
ก็ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าผมว่าน้อยมากครับ
ยังไม่มี
ส่วนใหญ่ก็ได้ยินจากข่าว ยังไม่เคยแบบสัมผัสเป็น
ครับ
ๆอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ แต่ในความคิดผมในไอเดียผม ผมรู้สึกว่าถ้าเผื่อคิดว่าเกมเป็นงานอดิเรกงานหนึ่งนะครับ
อืม
ผมว่าทุกคนก็สามารถเป็น เป็น เป็นฆาตกรได้อะ
อืม
อยู่ดีอย่างคุณพี่พิธีกรอยู่ดีอยากเอามีดมาเสียบผมเงี้ย
ครับ
ผมกวน ผมกวนพี่ไปเยอะอะไรเงี้ยก็
อืม
ก็เป็นไปได้ถูกต้องไหมครับ
เป็นไปได้ ใช่ครับ
อืม
ก็ไม่สามารถบอกได้ แล้วก็ที่ผมคิดเห็นอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของคำว่าระบบการตลาดมากกว่า
ครับ
เพราะว่าในยุคนี้เนี่ยมีคนใครๆก็เล่นเกมครับ อายุสามสิบห้า
อืม
ลบ ผมว่าส่วนใหญ่เล่นเกมเกือบทุกคน
อืม
นะครับ แล้วพอเนี่ยเอาเกมมาเป็น เอ่อ ในเรื่องของข่าว
ครับ
นะครับ มาบวกกับฆาตกร แล้วก็เกมดังด้วยนะครับการฆ่าคน
อืม อืม
ใครๆก็ฆ่าครับ หนังสือพิมพ์ก็ลงกันฆ่ากันทุกวัน แต่พอมีส่วนประกอบ
อย่างนี้เอกเอกกำลังจะบอกว่าเอกโทษสื่อป่ะ
ไม่ใช่ครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องของการตลาดด้วย
อืม
เพราะว่า เพราะว่าปกติสื่อก็ลงข่าวแบบนี้อยู่แล้วครับ แต่พอมันทำ
อืม
เอ่อ ในด้านแบบนี้เนี่ยมันทำให้มีคน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรครับ ติดตามมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีคนมาฮือฮามากขึ้น
อืม
อย่างรายการทีวีรายการหนึ่งที่เอาไปออกเกี่ยวกับเกมเห็นไหมครับ
อืม
พวกนักเล่นเกมเนี่ยที่มีในไทยเยอะแยะนะครับ ก็แห่กันไปดูหมดเลย ทั้งที่ปกติไม่เคยดูทีวีนะ
อืม
แต่พอมีรายการแบบนี้ออกมาแห่กันไปดูหมดเลย ทำให้เรตติ้งเป็นไงครับ พุ่งกระฉูด
อืม ก็เอ่อเป็นอีกมุมมองนะครับ ก็ถือว่าสื่อก็มีความสำคัญในการที่นำเสนอด้วยเช่นเดียวกัน คุณหมอถ้าเกิด
ครับ
คิดคนวางเอ่อเขาเรียกว่าเล่นเกมวางแผนเยอะๆ
ครับผม
ไม่ได้ฆ่ากันเลยนะ
ครับ
เออ
ครับ
มันก็มีข่าวออกมาเหมือนกันว่าออกไปเป็นฆาตกรได้ครับ
จริง ๆ คนมันจะไปทำอะไรที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย มันอยู่ที่ตัวตนของตัวเองด้วย คือไม่
ใช่
เกมก็เป็นส่วนหนึ่งครับเป็นตัวกระตุ้นถ้าหากว่าคนไหนถูกกระตุ้นง่าย
ครับ อืม
มันก็อะไรมันก็ไม่ดีทั้งนั้นนะครับ อย่าว่าแต่เล่นเกมเลยเนาะ
อืม
อาจจะไปเตะฟุตบอลแล้วเครียดจังเลย เพื่อนแบบเล่นไม่ดีเนาะเล่นไปแล้วกรรมการเป่าไม่ดี
อืม
ก็ไปตีกรรมการไง
อืม
อา
ใช่ไหม ไปเล่นฟุตบอลแล้วบอกออกกำลังกายนี่ดีนะ ไปเล่นเล่นกีฬาดีกว่า
อืม
อย่าไปเล่นเกมเลย แล้วทำไมนักกีฬาฟุตบอลเดี๋ยวนี้ตีกรรมการก็บ่อย
อาใช่
อืม
เอาขวดน้ำขว้างกรรมการก็บ่อย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่า ถ้าหากว่าเราก็เห็นว่าเกมเองก็มีข้อเสีย ครอบครัวเอง ผู้ปกครองเองก็คงจะต้องดูแลว่าจะทำไงดีถึงจะทำให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเองมากที่สุด ทุกเรื่อง ทุกเรื่องอะครับมันจะมีทั้งด้านบวกและด้านลบ
ครับ
ทำไงถึงจะทำให้ด้านบวกเนี่ยมันโดดเด่น แล้วก็ด้านลบเนี่ยมันน้อยลงไป
อืม
อันเนี้ยคือโจทย์ที่เราต้องคุยกัน
ครับ คือมันเป็นปัญหาพฤติกรรมที่มีหลายส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ทีนี้กลับมาเรื่องของเอกนิดนึงก็มีความน่าสนใจต่อ
ใช่
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ทราบว่าเราเล่นนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลด้วย
ครับ
นะครับ แต่ไม่ได้บอกคุณพ่อนะ
อือฮึ
อืม แล้วพอเสร็จแล้ววันหนึ่งเราเราเล่นอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งไปเป็นนักกีฬา E-Sport มันมันมันเข้าไปไปจุดนั้นได้ยังไง
คือของผมเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับแฟนทิ้ง แต่พอแฟนทิ้งเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งก็คือผมอะสงสารแม่
อืม อืม
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ พอแฟนทิ้งเสร็จแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างรักแฟนมาก
อ่า
เฮ้ยอะไรวะดูแลขนาดนี้รักขนาดนี้ทุ่มเทขนาดนี้ทำไมเขาถึงไปมีคนอื่น
อืม อืม
แล้วพอผมร้องไห้อยู่ในห้องเนี่ยครับ แม่ผมเขาก็ไม่เห็นเพราะผมร้องไห้เป็นเดือนๆเลย
ครับ
แม่ผมเขาก็ไม่เห็นแล้วเขาก็เข้ามากอด
อืม
แล้วเขาก็ถามว่าเป็นอะไร ผมก็บอกเขาไปว่าแฟนทิ้งแม่
อืม อืม
แม่ผมก็ตอบกลับมาว่าถึงใครจะไม่รักลูกแม่ก็ยังรักลูกอยู่นะ เออผมผมรู้สึกเลยนะว่า มันถึงเวลาแล้วแหละ ที่เราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเขา เพราะว่าแต่ก่อนผมไม่เคยรักแม่เลย
อืมอืม
แต่พอเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเราก็รู้สึกว่าเออคนที่เราไม่เคยแคร์เขาคนที่เคยไม่เราไม่เคยรักเขา แต่เขายังรักเราอยู่
อืม
ผมรู้สึกว่ามันมันน่าจะถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยนอะไรเพื่อเขา
เหมือนเหมือนว่าคำตอบของเอกครับคุณหมอเหมือนจะ
ครับผม
คนที่จะมีแรงบันดาลใจที่จะเปลี่ยนตัวเองมันต้องมีเหตุการณ์หรือเปล่า
คนเราเนี่ยจะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จมาอย่างที่เอกบอกอะมันต้องมีแรงบันดาลใจครับ
ครับ
มีแรงจูงใจมีเป้าหมายของชีวิตว่าต้องการอะไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจะเลิกได้ไหมเด็กต้องต้องร่วมมือด้วยพอเด็กเริ่มเสร็จผู้ใหญ่รอบข้างคนรอบข้างจะต้องช่วยตรงนี้คือความยาก
ความยากแล้วก็ไม่รู้ว่าเด็กเด็กจะพร้อมเมื่อไหร่ด้วย
ความยาก ถูกต้องถูกต้องครับเป็นความยากแล้วระหว่างที่เขายังไม่พร้อมระหว่างที่เขามีปัญหาอย่างนี้อยู่เนี่ยถามว่าเราจะทำยังไงดีพ่อแม่เองต้องช่วยเขามากคนรอบข้างต้องช่วยเขามากประคับประคองให้เขาสามารถจะเดินไปได้ให้มันตรงมากที่สุดอะ
อืม อืม ครับเดี๋ยวกลับมาที่เอกนิดนึงเมื่อกี้
ครับ
ครับ
ชอบมากเลยที่บอกว่าพอเป็นช่วงของการติดเกมทำให้เสียอะไรต่างๆไปนั้นมากมายในชีวิตสำหรับชีวิตเอกเสียอะไรไปบ้าง
คือเสียเวลาครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เอ่อ เอ่อเรื่องของการงาน
อืม
แต่พอได้ติดเกมอะไรอย่างงี้ครับเราก็เปลี่ยน เปลี่ยนมุมมองที่เราเคยเคยมีความฝันอยู่
อืม
เราก็เปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แทน
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเสียเอ่อเวลาที่จะสร้างธุรกิจของเราเนี่ยให้มันไปไปดีขึ้นกว่าเดิม
เสียเวลาเสียสุขภาพสายตาเสียเรื่องของการทำธุรกิจไป
ใช่
อืมมีอะไรอีก
ทำให้แม่เสียใจ
ทำให้แม่เสียใจ